สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้หลิวปีศาจนะฮะจะมาแนะนำวิธีการมัดขอเบ็ดนะครับ ติดลูกหมุนทำยังไงนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เบ็ดสองขอนะครับ มัดติดลูกหมุนเลยนะฮะอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับ มันก็ไม่ยากนะฮะ นี่นะฮะ เริ่มจากมัดขอเบ็ดไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เรามัดไว้แล้วนะครับพับครึ่งเลยครับ พับครึ่งเสร็จนะครับ สอดกลางเลยฮะ รูดไปจนสุดเลยครับ สุดแล้วครับ อ้อมมานะครับ อ้อมแล้วมันจะได้ลักษณะนี้นะครับเนี่ย จะได้ลักษณะนี้เลยนะครับ นานาก็ดึงเลยครับ นาชอบขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ ติดเลยครับ นาชอบแบบไหนครับ ขยับเอาอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่น้าชอบนะครับ ถ้าอยากได้ติดก็ติดนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วน้าก็ล็อกครับ สอดเข้าห่วงนะครับ ลอดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วครับ ติดแล้วครับ จะมัดอีกขอหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ่าไม่โดน นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ได้แล้วครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บสายแต่งสายให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ